หยุดเถิดจตุพร เรียกร้องหาอะไร นะปล่อยให้ประเทศไทย ได้หายใจบ้าง ได้ให้ประเทศไทยได้ให้ประชาชนคนไทยหายใจ ยาวๆเพื่อเอาอากาศบริสุทธิ์ นะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บ้าง เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานคุณจตุพรพรหมพันธ์ กับพวกนะที่เขาเรียกว่ากองทัพธรรมก็ดีหรือกลุ่มพันธมิตร มีการชุมนุมอยู่ที่หลังทำเนียบรัฐบาล กรณีที่รัฐบาลเขาจะมีการพิจารณากฎหมายหรือร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ก็คือเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับที่จะเกิดสถานบันเทิงขึ้นในประเทศไทย หนึ่งในนั้นก็จะมีคาสิโนอยู่ไม่เกิน 10% แต่ว่าการท่องเที่ยวอย่างอื่น นะครับที่จะลงทุนในประเทศไทยนั้นมันเยอะ จตุพรพรหมพันธ์ก็ทำการเรียกร้องพรรคพวกมาชุมนุม นะ โดยบอกว่า ผมคัดค้านแล้วคุณไม่ฟัง ลองเอาเข้ามาสิ ลองเอาเข้าครม.สิ แต่ว่าเมื่อวานครม.ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับที่จะให้กฎหมายเกี่ยวกับให้มีสถานบันเทิงครบวงจรในประเทศไทยหรือเราเรียกว่า Entertainment Complex นั้นเกิดขึ้นแต่มีข้อจำกัดว่า เรื่องคาสิโนนั้นจะต้องมีไม่เกิน 10% ผมคัดค้านคุณไม่ฟัง ผมก็อยากจะถามคุณจตุพรและผมก็เชื่อว่าหลายคนก็จะถามจตุพรว่ามีอะไรที่ต้องฟังจตุพรเหรอ <laughs> มีราคาอะไรที่รัฐบาลจะฟังจตุพรหรือ เรียกร้องหาอะไร อันนี้เป็นคำถามคนทั่วไปนะ พยายามจะปลุก กระแสม็อบกระแสต่อต้านหลายเรื่องครับแต่ปลุกไม่ขึ้น บอกจะลงท้องถนนก็ลงไม่ได้ไม่ไหวมันร้อนอากาศมันร้อน นะครับที่สำคัญก็คือการจะลงถนนมันต้องดูกระเป๋าดูกัน นะมีผู้สนับสนุนไหม แต่ขาดผู้สนับสนุนกระเป๋ามันก็ร้อนมันไม่มีตังค์ และจะเรียกร้องหาอะไร นะไปบอกว่าเนี่ย คุณพร้อมจะทำสงคราม นะก็นำเข้าครม.สิคือหมายความว่าคือแต่จะพร้อมทำสงครามกับจตุพรเนี่ยนะครับก็เอาเรื่อง กฎหมาย Entertainment หรือกฎหมาย ให้มีสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยเข้าครม.สิเมื่อวานเขาเข้าไปแล้ว แต่เขาไม่ได้ประกาศสงครามหรือต้องการจะทำสงครามอะไรกับจตุพรหรอก นะเพราะว่าคู่ต่อสู้ในการทำสงครามมันไม่ใช่ และสำคัญคือ การที่รัฐบาลจะเสนอกฎหมายนะครับเรื่อง Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจรนั้น เขามองที่บ้านเมือง มองที่รายได้ของประเทศ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองเรื่องมาตรการในการป้องกันเรื่องอบายมุขเช่นเดียวกันเขาไม่ได้ทำแบบซีซัวทำนะประเทศไทยยังต้องหารายได้นะครับเพื่อให้ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้ดีขึ้นอีกเยอะนะครับเศรษฐกิจก็ยังไม่ดี นะประชาชนก็ต้องยอมรับครับยังไม่รวย นะส่วนใหญ่ก็ยังลำบากยากจนอยู่ รัฐบาลก็หาวิธีการ นะในการที่จะให้ประเทศมีรายได้สร้างสวัสดิการให้กับประชาชนอันนี้คือสิ่งผมเชื่อว่ารัฐบาลมีความตั้งใจอย่างนั้น แต่เดิมอยากจะถามคุณจตุพรมันก็เอาแต่ก่อนเนี่ยนะครับ เป็นไม้เบื่อไม้เมากับกองทัพธรรมไม่ใช่เหรอ เป็นไม้เบื่อไม้เมากับพันธมิตรเพื่อประชาชนไม่ใช่เหรอ นะแล้ววันนี้กอดคอจูบปากอย่างนั้นเหรอ อย่าไปอ้างนะว่าแม้สถานการณ์มันเปลี่ยนหรือเวลามันเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน อุดมการณ์เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้ ที่ผ่านมาเราพยายามเรียกร้องเรื่องประชาธิปไตยวันนี้เราก็ได้ประชาธิปไตย แล้ว พอได้ประชาธิปไตยรัฐบาลประชาธิปไตยบริหารงาน เขาไม่ได้คิดแบบซีซัวง่ายๆแล้วก็ทำ มันมีกระบวนการอีกเยอะรัฐบาล นะผ่านครม.หลังจากนี้ก็มีการเสนอกฎหมายต่อสภาผู้แทนราษฎรผ่านไปยังวุฒิสภา นะถ้าผ่านแล้วอ่ะ กระบวนการในสภาผู้แทนราษฎรก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษาพิจารณาอีก ซึ่งกรรมาธิการก็จะประกอบด้วยทั้งซีกรัฐบาลสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้าน นะครับในโควต้าต่างๆแล้วก็อาจจะมีบุคคลภายนอกซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมาร่วมกันพิจารณาพระราชบัญญัติร่างบัญญัติกฎหมาย สถานบันเทิงครบวงจร ไม่ใช่ใครจะคิดจะทำอะไรก็ได้ แต่จตุพรพรหมพันธ์นี่ก้าวไม่พ้นท่านทักษิณ ที่ผ่านมาพยายามจะปลุกกระแสชั้น14ปลุกไม่ขึ้นหรอกครับ <laughs> มันปลุกยังไงก็ปลุกไม่ขึ้น นะแต่คราวนี้เอาละปลุก กระแส ชั้น14ไม่ขึ้นจะมาปลุกเรื่องบอกว่าคุณจะประกาศสงครามกับผมก็เชิญเลยถ้าคุณจะเอาเรื่องพรบสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยนะเข้าครม.เขาเข้าแล้วครับ แต่เขาไม่ประกาศสงครามกับคุณ เพราะอะไร มันไม่ใช่คู่สงครามและการมองประโยชน์ของประเทศเขาไม่ได้ประกาศสงครามกับใคร สงครามที่พรรคเพื่อไทยตั้งสมัยไทยรักไทยประกาศมาโดยตลอดคือสงครามอะไรรู้ไหมคุณจตุพร สงครามกับความยากจน ที่ท่านทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประกาศสงครามกับความยากจน อันนี้คือสงครามที่แท้จริงที่เขาประกาศกันสงครามกับยาเสพติด สงครามกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะ ไอ้สิ่งเหล่านี้คือภัยที่มันจะเกิดขึ้นกับประชาชน และเขาต้องการประกาศสงครามกับมัน และจะไปประกาศสงครามอะไรกับจตุพรพรหมพันธุ์ล่ะครับ นะ หรือจตุพรมีกองทัพธรรมอยู่ <laughs> ก็เลยจะเป็นประกาศสงครามกับรัฐบาลอย่างนั้นเลยครับ ผมว่าหยุดเถอะ พอเถอะ นะนี่พูดจากใจแท้ๆเลยนะครับ ไม่ได้มีอคติอะไรใดๆกับน้องนุ่งหรือไม่เกี่ยวกัน แต่ผมว่าพอเถอะ นะหยุดเถอะ ไปทำอย่างนี้เพื่อเรียกหาอะไร แล้วมันได้อะไร สังคมได้อะไร ชาติได้อะไร ประชาชนได้อะไร และตัวเองมีศักยภาพกายภาพที่จะให้ประชาชนหายยากจนอย่างนั้นเหรอจตุพร ใช่ไหม ตัวเองมีศักยภาพที่จะให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลุดจากประเทศอย่างนั้นเหรอหมดจากประเทศอย่างนั้นเหรอหรือมีศักยภาพที่จะให้ยาเสพติดหมดจากประเทศอย่างนั้นเหรอ ไปเรียกกองทัพธรรมมานี่นะ จะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ หนี้สินหมดอย่างนั้นเหรอครับ ความยากจนหายไป ประชาชนลืมตาอ้าปากยิ้มได้อย่างนั้นเหรอครับผมว่าไม่ใช่ วันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำเมื่อเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยคืออะไรไหมความอดทนครับ แล้วรอดู ว่ารัฐบาล นะที่นำโดยพรรคเพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ เขาสามารถนำพาไปตามนโยบายที่เขาประกาศได้หรือไม่ ขจัดความยากจนได้ไหมได้ขนาดไหนเพียงใด รายได้ของประเทศดีขึ้นไหม ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปัญหาสังคมดีมากน้อยขนาดไหนเพียงใด การมี Entertainment Complex หรือกฎหมายที่ให้มีสถาบันอะไรสถานครบวงจรน่ะสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นไปตามที่รัฐบาลนี้เขาได้สรุปและมีความเห็นกัน หรือไม่ ประเทศมีรายได้ดีขึ้นไหม ปล่อยให้ประเทศไทยหรือคนไทยหายใจบ้าง วันๆนะแหมนะครับหาแต่บอกจะชุมนุมเรื่องโน้นจะชุมนุมเรื่องนี้ดีนะครับไม่รู้ไปปลาหมอคางดำบ้างว่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าดูรู้สึกจะ ไม่แน่ใจว่ามีพูดและน่าจะพูดอยู่แหละ ไม่มีอะไรที่จตุพรไม่พูดละมั้ง ถูกไหม หมอคางดำด้วยหรือเปล่าระวังนะครับหมอคางดำนี่ เพราะหมอคางดำคืออะไรรู้ไหม วันนี้ถ้ามองกันจริงๆนโยบายรัฐบาลพยายามทุ่มงบประมาณเพื่อกำจัดหมอคางดำนะครับคือเขาไม่ต้องการ แสดงว่าเขาไม่ต้องการหรือสังคมไม่ต้องการนะครับไอ้หมอคางดำนี่ <laughs> ถูกไหม เอาละวันนี้ออกมาพูดคือ ต้องยอมรับจริงๆว่า ก็ต้องพูดกันตรงๆว่า พอได้ไหมหยุดเถอะพอเถอะ จะเรียกหาอะไร จะเรียกหาอะไรต้องการอะไร นะครับ นะหรืออุดมการณ์มันเปลี่ยน นะ แล้วมีคติ เป็นโกรธเป็นแค้นอะไรอันนักหนากับทักษิณชินวัตรหรืออย่างนี้เป็นต้นก็เป็นคำถามฝากกันไปครับจำนงค์ไชยมงคลไปแล้วครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ